ในขั้นตอนการฉาบเรียบหรือการฉาบสกิมโค้ท เป็นการฉาบผนังปูนที่มีความหยาบ เพื่อให้ผนังมีความเรียบเนียน ในการฉาบปูนสกิมโค้ท ผมจะใช้ปูนยิปซั่มในการฉาบบาง เพื่อทดแทนกับปูนสกิมโค้ทที่มีราคาที่สูง และปูนยิปซั่มก็สามารถฉาบได้ และมีราคาประหยัด ก่อนที่จะทำการฉาบปูน ให้ทำการขัดแต่งด้วยกระดาษทรายก่อน ขั้นตอนในการผสมปูนยิปซั่ม ให้ทำการผสมยิปซั่มให้เป็นเนื้อครีม อย่าให้แฉะมากหรือเหนียวเกินไป จะทำให้ทำการปาดไม่ไป ในการฉาบให้ทำการฉาบให้เรียบๆและบางที่สุด ให้ทั่วของผนัง รอบแรกกันก่อน แล้วทำการฉาบรอบที่สองต่อไป ในการฉาบรอบแรกควรให้รอบแรกแห้งก่อน ถึงจะทำการฉาบรอบที่สองถึงสาม ก็ขึ้นอยู่กับความเรียบของผนัง เดี๋ยวเรามาดูข้อแตกต่างระหว่างที่ฉาบแล้วและยังไม่ได้ฉาบ ข้อแตกต่างที่ฉาบแล้วจะเห็นได้ชัดว่า ผนังมีความเรียบเนียน พอฉาบปูนยิปซั่มเสร็จเรียบร้อยแล้ว รอให้ยิปซั่มแห้งตัว แล้วทำการขัดแต่งด้วยกระดาษทราย ให้ผนังมีความเรียบเนียน ก่อนที่จะทำการทาสีต่อไป ในการทาสีจริงนั้นไม่จำเป็นจะต้องทาสีรองพื้นก่อน เพราะเราจะใช้ปูนยิปซั่มที่ทำการฉาบนั้น เป็นตัวรองพื้นสำหรับสีจริง ปูนยิปซั่มจะทำการดูดสีจริง ไม่ให้เกิดการหลุดร่อนได้ง่าย จะเห็นความแตกต่างระหว่างผนังที่ทำการฉาบด้วยยิปซั่มและยังไม่ได้ฉาบ สีก็จะแตกต่างกันนะครับ